สวัสดีครับอยู่กับผมลี่นำ Channel ครับพี่น้องครับวันนี้โดนๆลงคลิปเทนึงครับ วันนี้ครับผมกับเปิดวงระเบียบ วาทศิลป์นะครับ วันนี้ ทีมงานบ่าวภูไทใจเกินร้อยครับพี่น้อง
สถานที่นะมีหนองน้ำให้
นะครับ
น้ำ
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศการ เตรียมระบบไลฟ์สดมาแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศหน้างานครับพี่น้องตอนนี้กำลังเช็คไลฟ์เช็คกล้องนะครับบ่มาบ่มาบ่มา เดี๋ยวมีกล้องมีปัญหาตัวหนึงเราเดินไปดูนะครับว่าเป็นไรนะครับ บรรยากาศโอ้ข้างหนองน้ำครับพี่น้องเลย นะครับ เวทีลงบ่ได้เต็มครับพี่น้องเวทีลงได้หน่อยๆนะครับ เนื่องด้วยพื้นที่จำกัด นี่กล้องน้องโตไม่ติดนะครับเดี๋ยวไปดู ว่ามันเป็นอะไร ฮะ มันเป็นยังไงเนี่ย กล้องเปิดปติดตอนนั้น
ติดอยู่ว่าหัน
สายโอ้ยขอมันหักนี่เนี่ยเห็นบ่นี่ เบื้องนี่
ไปใส่มานี่
ไปเอาสายมาไหมเดี๋ยวมันพันทั้งสี่ปล่อยมันเลยหาสายยาวๆมา ไปเอาสายเส้นหน่อยมาใส่ แล้วก็จะมาร้อยอย่างที่คันเป็นไว้ได้วางโต๊ะมันหักหลายเสียวแล้วหลายเส้นแล้วไม่ต้อง นี่ ครับกล้องเบียนแล้ว เบียนแล้วไป ใครแล้วปิดกล้องไปเห็นแนวอื่น กล้องกลางมาท่านออกจากโตเลยนี่ สายดึงสายมาไหม ฮะ ปาดกูมุดสายอยู่นี่4 เซนแล้วป่ะวันนี้หนังเหรอ เอาสายให้ดีไอ้ไม้ไม่ใช่เส้นไม่เส้นน้อยนะมันเอาไปงัดมันหักตัวนั้นนะได้บอกภาพนะ หมุนเบิด
เห็นน้อยไหมเห็นน้อยอยู่นั่นน่ะ
เออนั่นแหละให้เอาเส้นน้อยไปเขาเลย โต๊ะมาเส้นนี้ไปใส่โต๊ะ ไม่ต้องเอาไปงัดเด้อ
ไป
หักเอายังมามันหักเนี่ยเอาเส้นนี้ไปหาไปงัดไม่ต้องงัด
ปั๊บเห็นแล้ว500
สายกลางไงเขาก็เอาไปเส้นเดียวเรียกเส้นนึงครับเพราะนั้นเอาไปนะอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง วางลางเบนเออวางลางไม่ต้องเอาไปนั่นบ่ ขันใครทั้งสั้นขันเขาของสายคือกล้องตกน้ำ เอาวางโต๊ะ
มองมาแล้วบ่
จังไดสายก็ฮอด
ตั้งมาได้เลยเนี่ยกู
กองควันเอาไว้ข้างล่างนะกองควันเอาไว้ข้างล่าง
ขันเกาะไว้อย่างสั้นนี่ขันเขาของสายเต้นของสายคือตกเบิดกล้องเนี่ยนะ นี่โอ้ไปงานไม่รู้กี่งานแล้วไม่ได้แล้วเด็กพวกนี้เนี่ย ต้องพูดไทยเดี๋ยวขึ้นขอขึ้นไปเช็คมุมใหม่แป๊บนึง
น่าจะเงี้ย
ว่าไงว่าไง
เครื่องเป่าต่อมันยังนี่
เที่ยงเป่าต่อแต่ภาพบ่มา
แต่ว่าหันมีขาหนีบมันก็สิน่าจะมีเกาะ
ขาหนีบก้ามปู มันบ่ยืดออกก็ซื้อ เดี๋ยวขอไปเฮ็ดเองเดี๋ยวขึ้นไปดู GoPro ครับนี่ ทีมงานเฮากะ พร้อม ถือว่า 100% แล้วนะครับ เอาจัก98ซะเพราะว่ากล้องบ่ทันติดเลยล่ะแต่มันกระพริบ98ตอนนี้จน กำลังทดสอบสตรีมมิ่งครับ อินเทอร์เน็ตของเราสีเขียวนะครับเขียวเหลืองเขียวเหลือง เพราะว่ามื้อนี้เขาบ่มีสัญญาณแลนเลยนะครับตอนนี้เราไม่มีสัญญาณแลนคือวันนี้เรายิงเน็ตเอานะครับ วันนี้นะครับ คือว่าอยู่กลางป่านะครับนะครับ ป่าเป็นป่านะครับ ทุกคน เป็นป่านะครับ ก็ทีมงานหาเขากินเลย
เขาใส่
ฮะ
เขาใส่
ก็หา เขากินเนาะ ดี
ไอ้ยังว่าหา
ท่านนี่ว่าหาบ่เนาะ
เขากินไหมหากินใส่ก็กิน บ่มีผู้ใดมายองเขาหนู
เนี่ยต่อแล้วครับเรียบร้อยวันนี้ทั้งหมด8กล้องนะครับ วันนี้ทั้งหมด8กล้องนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับว่ามีกล้องไหนแน่นะครับ standard ก็คือ4ตัวหลักนะครับ จะเป็นซ้ายกลางขวาแล้วก็กล้องกว้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกองเครื่องเป่า gimbal วันนี้เพิ่มมาก็จะเป็นโดรนนะครับ เพราะว่าเรา กลางแจ้งนะครับพี่น้องเนาะต้องใส่โดรนนะครับ
มื้อนี้เล่นโดนครับพี่น้อง
อันนี้เปิดวงของระเบียบนะครับ มากินข้าวเราพาทีมมากินข้าวแล้วก็อยู่บูธ เป็นบูธชมรมจิตอาสาป้องกันเอดส์เทิดพระเกียรตินะครับ วันนี้เราจับไข่มาแล้วก็พี่เขาจะถามคำถามนะครับโอเคครับพี่
จะถามว่า
ตอบใจกัน
การใส่ถุงยางอนามัยสองชั้นทำให้ปลอดภัยจะปลอดภัยมากขึ้นใช่หรือไม่
ไอ้นี่ ไม่ครับ
เพราะอะไร
มันอาจทำให้ถุงขาดก็ได้ครับหรือ
เพราะอะไรถึงถุงขาด
เพราะว่ามันเสียดสีครับ
อะไรเสียดสี
ถุงยางครับถุงยางเสียดสีครับ
ถุงยางอนามัยเสียดสีถุงยางอนามัยทำมาจากอะไร
ทำมาจาก ยางพาราประมาณ
ยางพาราถูกต้องนะเมื่อใดที่ถุงยางอนามัย
ยางพาราครับ
มันเสียดสีซึ่งกันและกันทำให้แตกขาดได้เพราะฉะนั้นชั้นเดียวเพียงพอไหม พอแล้วการใส่ถุงยางอนามัยถุงยางอนามัยมีกี่ขนาด
ความรู้แน่นอีหลีความรู้แน่น
โอ้4952
โอ้งานถนัดมาเลยเรื่องนี้
5456
เออ
โอ้มันบอกว่าถือครับ
ก็ประมาณ
5
49 52
5 4
54และ 56เพราะอะไรถึงต้องมีขนาด
5 โอ้ระดับไซครับแต่ละคนมันไม่เท่ากันครับ
อะไรไม่เท่ากัน
อวัยวะเพศครับ
โอเคเก่งนะ
โอ้งานถนัดไปเลยด้วยนี่
เก่งมากเลยนะอ่ะ คุณน้องจะเอาอะไรไหมรับมาเลย
52 เลยครับ
52
เดี๋ยวยังก่อน
52หรือ54
เอา52ดีกว่าครับ
52เนาะ52มีให้
โอ้หลอกเงินเงาเลย
อันแรกกันรั่วอันที่สองกันหลวมนะฮะ
โอ้
จ้า
ดีเลยบอก
ฮะ โอ้เก่งมากครับทีมงานบ่าวภูไทครับผมตอบถูกทุกคำถามนะครับ
กลุ่มกับกองเลย ปลาหมึกเด้อพี่น้องปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึก
52นี่ไง
มอหนา52แล้วมั้งนะ ของเบนน่าจะ49นะ
52เนาะเอาเจลหล่อลื่นมา
ให้กล้องหนึงเลยป่ะครับมีมั้งวะ
ให้กล่องก็แบ่งๆกันได้
โอ้ยไม่ได้ซื้อแล้ววันนี้
โอ้ย
ให้นะ
49 52นะ
หนึ่งสองเบนแมทแมทแมท หนึ่งสอง นะครับผมหนึ่งสอง โอเค
เรียบร้อยแล้วอันนี้คือเป็นถุงยางอนามัยเนาะขนาด52แต่ว่าถุงเล็กไม่เป็นมาตรฐานของชายไทยทั่วไป ขอบคุณมากๆขอให้ปลอดภัยนะ ครับ
ครับ
โชคดีนะ เอานี่ไหมเอาเจลเหรอนี่ด้วยอ่ะเอาไปด้วย
เป็นอะไรครับ
ไม่
คุณมั่นใจว่าคุณใช้52นะครับ
นี่ครับที่อยากว่า
มือยังนี่มาดิ
บออัน
โอ้เจียวล้างมือ
ที่แรกผมไว้ว่า49ระยะเพิ่นวางผมหน่อยผมเลยว่า52 ได้ความแม่ครับ
เดี๋ยวเราเข้างานกันครับผมไปดูบรรยากาศงานด้านในกันครับ
ขอให้พ้นละพันลงไป ที่สิ่งใดให้สมหวังตั้งใจไม่ตัดก็หยุดยังขาดเฮ็ดงานหยัดกันบ่ทันเบื่อแต่จะเมืองที่ตามไปรับใส่น้ำใจทางผู้สมควรกันแต่ละแต่ละ
<laughs>